สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านวันนี้ ช่องกองหลอน Adventure นะครับคลิปนี้ก็จะพา ทุกๆท่านมาชมวัดแสงภานะครับซึ่งเป็นวัดโบราณนะครับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับประมาณปี 2100 ประมาณนี้ครับ
เสียงกองดัง
ประมาณ
กองหลวงกองหวน
2090 กว่านี่แหละ สร้างมา
จากอารามวานันเอินคนไทยมาลังโฮม
ตั้งแต่ ยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา ประมาณ400 ปีแล้วครับ
รวมกันตั้ง
วัดนี้ครับเก่าแก่มาก
หน้าที่ทำบุญ
ซึ่ง สิ่งที่เห็นนะครับข้างหลังผมก็เป็นชุมชนของหมู่บ้านของชุมชน
บุญสงกรานต์ต่อทุน
ชาวบ้าน
ได้เห็
แสงภานะครับ
นต้นดอกไม้
สมัยแต่ก่อนก็น่าจะเป็นชุมชนที่ทางฝั่งลาวและไทยก็น่าจะอาศัยอยู่กันค่อนข้างเยอะ
เดินทางไปค้น
นะครับ สำหรับชุมชนนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
หาลำไม่ไผ่แม่นปอง ยาวยวดพองงาม นำมาดัดเป็นต้นสูงทอลำตาล มวลสติทั้งหลายได้เล่าหาดวงดอกไม้
เป็น หมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางหุบเขานะครับ
คือบ้านนาแหวอำเภออยู่
นู่นนะครับ มีหมอก อยู่บนสันเขา
จังหวัดเลยว่านี้จัดขึ้นทุก
เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้จุดเช็คอินเลยครับเนี่ย ไปกัน
ประเพณีบงสีอัตลักษณ์ไทยเลย
ตรงนี้เป็น
พากันมาส้มเสยแห่ต้นดอกไม้นำกันเด้อฮันแนว
โรงเรียน วิวสวยมากครับ เป็นหมู่บ้านที่ ได้รับ อากาศบริสุทธิ์ อยู่ในวิวราคาหลักล้าน10 ล้าน100 ล้านเลยครับ อิจฉาคนหมู่บ้านนี้จริงๆ แนะนำพี่ๆน้องๆมาเที่ยวกันนะครับ มาท่องเที่ยวอำเภอนาแห้วกัน เดี๋ยวผมไปดูมุมนี้หน่อย โอ้โห ดูครับ เราจะมองเห็นนะครับว่า เป็นภูเขาล้อมรอบของหมู่บ้านนี้เลย ที่มองเห็นไกลๆนะครับก็คือ วัดแสงภาหรือวัดศรีโพชัยนะครับ นู่นนะครับเดี๋ยวผมจะพา พี่ๆน้องๆไปเยี่ยมชมวัด แสงภาอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ท่ามกลางหุบเขา สวยจริงๆครับ รู้สึกว่าฝนกำลังจะตกอีกแล้ว วันนี้อากาศดี มีฝนตกปล่อยๆนิดๆ บ้านแสงภาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ ก็เป็นชุมชนเก่าแก่ดั้งเดิมของชาวตำบลแสงภา ตามประวัติศาสตร์ก็มีนายพรานที่ชื่อว่าเซียงพา ได้ตามโขงช้างป่าเพื่อที่จะคล้องช้างป่านำไปใช้งาน ได้ข้ามลำน้ำเหืองเข้ามาได้เจอพื้นที่ราบที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานนะครับ ล้อมรอบด้วยภูเขา ก็ได้ชักชวนญาติพี่น้องมาตั้งหมู่บ้านใหม่ ใช้ชื่อว่าบ้านเสียงพาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2073 ต่อมาก็เพี้ยนจากเสียงพาเป็นแสงพานะครับ ในปีพ.ศ. 2483 โดยชาวบ้านก็ได้ปลูกสร้างบ้านตามชายเขาเหมือนกับหมู่บ้านในประเทศภูฏาน จึงเรียกกันว่าภูฏานของเมืองไทยนะครับ มีเอกลักษณ์ทั้งประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนชาวตำบลแสงภาหลายอย่างนะครับ ก็มีวัดที่เป็นศูนย์กลางของชุมชนแสงภาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2090 นะครับ ก็คือวัดแสงภาหรือว่าวัดศรีโพชัยนั่นเองครับ วัดแสงภามีโบสถ์หรือที่ชาวอีสานแล้วก็ชาวลาวเรียกว่าสิมนะครับ อยู่หนึ่งหลัง มีหอพระไตรปิฎกไม้หนึ่งหลัง หอกองไม้อยู่หนึ่งหลังที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับ ก็คือยกพื้นเสาสูง มีศิลปะรูปแบบการก่อสร้างที่สวยงามมาก ตามแบบศิลปะของล้านช้าง แล้วก็ยังมีเจดีย์สีเหลืองทองอลามสวยงาม มีลวดลายที่สวยงามมากครับ อยู่ท่ามกลางหุบเขาล้อมรอบ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆไปชมในพระอุโบสถกันนะครับ ว่า มีความสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวตามกันไปดูครับผม ภายในสิมหรือโบสถ์เก่าโบราณนะครับ ก็จะเป็นโบสถ์ที่สร้างด้วยโครงสร้างไม้ก่ออิฐฉาบปูน มีเสาไม้รับมุกหน้าหลัง ที่พิเศษก็คือเรือนยอดตั้งซ้อนกันอยู่3ชั้นนะครับ มีประตูทางเข้า3ด้าน หน้าต่างก็ใส่ลูกกรงไม้กึ่งไว้นะครับ เป็นสิมที่สร้างแบบล้านช้าง ภายในสิมก็ประดิษฐานพระประธานที่เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ ปางมารวิชัย ศิลปะแบบล้านช้าง ชื่อว่าหลวงพ่อใหญ่นะครับ ในช่วงวันสงกรานต์ของทุกๆปี ชุมชนชาวตำบลแสงภาก็จะมีงานแห่ต้นดอกไม้ เป็น พุทธบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในวันปีใหม่ไทยนะครับ ของทุกๆปี ก็จะแห่ในช่วงเวลากลางคืน เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต แล้วก็สร้างความสามัคคีในชุมชน เป็นประเพณีหนึ่งเดียวของประเทศไทยและในโลกที่น่าสนใจ ต้องแวะไปชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ช่องกองหลอน Adventure ก็ต้องขอลาพี่ๆน้องๆทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอฝากกดติดตาม กดรับชมในคลิปต่อไปของช่องกองหลอน Adventure ในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม